ขั้นตอนแรกในการกำจัดปลวก เราก็ทำการผสมเหยื่อกับน้ำนะครับ น้ำควรเป็นน้ำสะอาดและก็ใส่ถุงมือนะครับ เหยื่อผสมให้มีความชื้น เมื่อเวลาเราบีบตัวเหยื่อแล้วให้มีน้ำออกมานะครับ เพราะว่าต้องอยู่อีก สิบห้า วัน เหยื่อจะต้องเปียกชื้นอยู่ตลอด เรียกง่ายๆว่าอมน้ำนั่นเอง เมื่อเราหาทางเดินปลวกได้แล้วนะครับ เราก็สะกิดทางเดินปลวกออกหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการตัดแต่งกล่อง ปิดท้ายกล่องนะครับ สังเกตจุดที่วางกล่องนะครับ ตรงทางดินจะมีการสะกิดเพื่อเปิดทางเดินให้ปลวกสามารถเข้ามาในกล่องได้ เมื่อสะกิดทางเดินแล้วก็ใส่เหยื่อลงไปนะครับ หลังจาก สิบห้า วันที่เราเข้ามาตรวจเช็ค เราก็จะเปิดกล่องดูนะครับ แล้วก็บางกล่องก็จะพบว่าปลวกกินเหยื่อหมดลักษณะอย่างนี้นะครับ บางที่ก็ไม่เห็นตัวปลวกเลย ไม่ได้หมายความว่าปลวกหมดแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้จะมีปลวกเดินอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวอยู่เราก็ใส่เหยื่อเติมลงไปนะครับ ในครั้งที่หนึ่ง ถ้าไม่มีตัวปลวกเลยแล้วมีลักษณะเหยื่อแบบนี้นะครับ เราก็เติมเหมือนกันนะครับ เพราะมันจะกลับมากินเหมือนเดิม และที่สำคัญอย่าลืมสวมถุงมือผสมเหยื่อด้วยนะครับต่อไปเข้า service ครั้งที่สอง ก็คือ สี่สิบห้า วันนะครับ ก็พบว่าเหยื่อหมดอีกแล้วนะครับ ก็ทำการเติมเหยื่อเหมือนเดิมครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นตัวปลวกแล้วนะครับ เรานึกว่าปลวกหมดแล้วเราถอดไม่ใช่นะฮะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่นะฮะ หลังจากเติมเหยื่อไปครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งเนี้ยสังเกตได้ว่าเหยื่อไม่หมด หลังจากทุกครั้งที่เหยื่อหมดนะครับ ครั้งนี้เหยื่อเหลือนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะฮะเราก็ปิดฝาก่อนแล้วครั้งหน้าก็มาดูว่าเหยื่อเหลือหรือเปล่านะครับ สัญญาณที่เราจะถอดกล่องได้นะครับ บางกล่องเราสังเกตดูได้เลยนะครับ เหยื่อจะเหลือและจะมีปลวกทหารอยู่ในกล่องนะครับ สังเกตที่ตัวหัวปลวกได้เลยครับ จะหัวแดงๆ ส่วนปลวกงานที่ตัวขาวๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันณนี้นะครับมาตามกลิ่นฟีโรโมนเรียกร้องหาอาหารแล้วนะครับ เพราะว่าปลวกงานตัวป้อนอาหารเนี่ยได้ตายลงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปลวกทหารก็เลยมาหาดูว่าอาหารที่เขาจะได้กินเนี่ยมันอยู่ไหน เพราะเขากินเหยื่อเองไม่ได้ บางกล่องนะครับ สัญญาณที่รังจะล่มสลายอีกจุดหนึ่งนะครับ สังเกตดูได้เลยครับว่าปลวกเริ่มหมดแรงนะครับ ปลวกทหารมารวมตัวกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนกล่องแรกซะส่วนใหญ่นะครับ คือจะเห็นปลวกทหารเยอะนะครับ เป็นวันณะสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละตัวไม่มีเรี่ยวแรง เพราะฉะนั้นเราทิ้งไว้ก่อน ลักษณะนี้เราไม่ต้องเติมเหยื่อครับ เรายังไม่ต้องเติมเหยื่อ